มาตรวจหวยลาวงวดล่าสุดกัน ตรวจหวยลาวงวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหน นามสัตว์อะไร เราไปตรวจพร้อมๆกันเลยครับ ตรวจหวยลาวงวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มกันที่เลขห้าตัวกันก่อนเลยครับ เลขห้าตัวคือเลข เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สี่ เลขสี่ตัวคือเลข เจ็ด หก เจ็ด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ เจ็ด หก เจ็ด สี่ เลขสามตัวคือเลข หก เจ็ด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ หก เจ็ด สี่ เลขสองตัวคือเลข เจ็ด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ เจ็ด สี่ เลขหนึ่งตัวคือเลข สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ สี่ เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ได้แก่ หนึ่งหก ผึ้ง ศูนย์ห้า สิงโต หนึ่งศูนย์ นาคน้ำ ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่งหก ผึ้ง ศูนย์ห้า สิงโต หนึ่งศูนย์ นาคน้ำ มาทวนตรวจหวยลาวงวดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ เลขห้าตัวคือเลข เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สี่ เลขสี่ตัวคือเลข เจ็ด หก เจ็ด สี่ เลขสามตัวคือเลข หก เจ็ด สี่ เลขสองตัวคือเลข เจ็ด สี่ เลขหนึ่งตัวคือเลข สี่ เลขนามสัตว์สามนามสัตว์ ได้แก่ หนึ่งหก ผึ้ง ศูนย์ห้า สิงโต หนึ่งศูนย์ นาคน้ำ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ